ตัดภาพมาที่พระเอกใส่ชุดชาวเป่ยหลงส่วนนางเอกปลอมเป็นองค์หญิงอินซวนพระเอกสังเกตว่าด้านนอกห้องมีคนแอบฟังอยู่นางเอกจึงแสร้งทำทีเป็นองค์หญิงเดินไปดีดพิณให้เสียงเพี้ยน สปายพอได้ยินเสียงพิณเลยมั่นใจว่าเป็นองค์หญิงอินซวนสังเกตจากความเพี้ยนของเสียงพิณแบบนี้แสดงว่าการองค์หญิงเริ่มดีขึ้นแล้วถึงลุกมาเล่นพิณได้ หลังจากสปายหลบหนีไป บรรยากาศตึงๆก็กลับมา นายเอกที่ยังงอนพระเอกอยู่เลยไล่เขาออกไป นางขออยู่คนเดียว ตกดึกชินอ๋องล่อจับคนร้ายโดยให้นายเอกสร้างเป็นองค์หญิงหลับอยู่ในห้องแล้วก็มีคนร้ายบุกเข้ามาจะฆ่าองค์หญิงตามที่คาดไว้พระเอกเข้าจับตัวคนร้ายพอเปิดผ้าคลุมหน้าออกมาพบว่าเป็นเชอเหยียนบ่าวรับใช้ที่ติดตามชินอ๋องเชอเหยียนสารภาพกับชินอ๋องที่เขาต้องทำแบบนี้เพราะถูกบีบบังคับโดยมีครอบครัวเป็นตัวประกันคนที่ขู่ให้เขาทำก็คือนัวฮู้หัวหน้ากองรบหลักในวังชินอ๋องเดือดจัดแต่ตนก็มีวิธีรับมือกับนัวฮู้แต่ตอนนี้ต้องถอนพิษให้น้องสาวก่อนแต่เชอเหยียนไม่ใช่คนวางยาพิษเขารู้แค่ว่านัวฮู้สั่งให้เขารอคำสั่งจากคนคนหนึ่งเชอเหยียนไม่เคยเห็นหน้าคนคนนั้นมาก่อนได้ยินแค่เสียงเท่านั้นแต่รู้ว่าคนคนนั้นคือชาวต้าเหลียงด้านหลู่ทรงทำการตรวจสอบหาพิษจากเลือดขององค์หญิงและพบปฏิกิริยาบางอย่างจึงรีบไปหานางเอกแต่ไม่ทันนางเอกก็เพิ่งโดนพิษสลบไปพอทดสอบพิษในตัวนางเอกพบว่าพิษยังไม่ลึกและไม่รุนแรงแต่เริ่มกระจายตัวไปจุดเฟิงฉือแล้วส่วนพิษที่เจอจากเลือดขององค์หญิงตอนนี้เจอเพียงสองชนิดที่มีปฏิกิริยาข่มกันคือชนิดห่วงหัวและหมิ่นตู้ซึ่งได้มาจากยาทากันแมลงและกำยานหอมพันลีหลู่ซวงคิดว่ามันคือตำรับยาฆ่าชีวิตทั้งสี่ที่หายสาบสูญมานานเป็นการนำยาสี่ชนิดที่มีฤทธิ์ข่มกันเข้าร่างกายมนุษย์เพื่อให้เกิดพิษแต่ถ้าสัมผัสแค่ยาชนิดเดียวจะไม่ได้รับพิษใดๆหลู่ซวงเองก็ผสมยาออกมาแก้พิษไม่ได้เพราะยังไม่รู้ชนิดของพิษทั้งหมดนายเอกให้หลู่ซวงตรวจหาพิษในตัวชินอ๋องและพระเอกด้วยก่อนหน้านี้ทั้งสองก็เข้าไปในห้องพักรับรองขององค์หญิงเช่นกันแต่พอตรวจดูแล้วกลับไม่พบพิษใดๆทำให้เป็นที่ประหลาดใจว่าได้รับพิษเข้าร่างกายจากสิ่งใดกันวินอ๋องรู้ว่าพระเอกไปที่จุดพักม้าทั้งที่ถูกฝ่าบาทกักบริเวณอยู่เลยกะเล่นงานพระเอกรีบเข้าวังไปหาฝ่าบาทขณะเดียวกันพระเอกและเหล่าสหายไปสืบดูที่เกิดเหตุซึ่งก็คือห้องพักรับรององค์หญิงนายเอกคิดว่าในเมื่อทุกคนอยู่ในห้องคืนก่อนแต่ทำไมถึงมีนางคนเดียวที่ได้รับพิษเลยสงสัยหมอนที่ตัวนางหนุนเมื่อคืนมีองค์หญิงและนางที่ได้รับพิษเหมือนกันนายเอกเลยลองสูดดมดูหมอนอีกครั้งก็เริ่มมีอาการมึนงงเป็นหมอนอย่างที่คาดไว้ประมุขน้อยนำหมอนไปกรีดดูรูซวงเห็นก็รู้ว่าคือย่าปี้เซียงนายเอกสอบถามสาวใช้ขององค์หญิงเรื่องของในห้องพักรับรองได้ความว่าหมอนขององค์หญิงเพิ่งเปลี่ยนใหม่หลังจากมาถึงต้าเหลียงไม่กี่วันเพราะองค์หญิงนอนไม่ค่อยหลับเลยเปลี่ยนหมอนแล้วสั่งให้ซื้อย่าปี้เซียงที่ช่วยให้ผ่อนคลายจากร้านขายยามาใส่ในหมอนพบว่าหลับดีขึ้นองค์หญิงได้รับคำแนะนำนี้มาจากคนสอนพิณรวมถึงพิณไม้สนที่องค์หญิงใช้คนสอนพิณก็สร้างขึ้นมาใหม่เพราะพิณเดิมองค์หญิงใช้ไม่ถนัดมือทุกคนเห็นว่าคนสอนพิณน่าสงสัยชินอ๋องเลยพาไปหานางแต่นางไหวตัวทันหนีไปแล้วผู้บัญชาการฟู่รีบส่งข่าวบอกพระเอกพ่อบ้านน้อยให้รีบกลับจวนด่วนฝ่าบาทกำลังเสด็จมาเยี่ยมตัดภาพกลับไปที่นางเอกหาหลักฐานเพิ่มเติมในห้องคนสอนพิณพบกำยานที่จุดไว้อยู่และถ้วยชายังร้อนๆคนสอนพิณคงเพิ่งหนีไปได้ไม่ไกล และยังค้นเจอเอกสารอีกฉบับหนึ่งเป็นแผนการต้อนรับคณะทูตเป่ยหลงซ่อนอยู่ในช่องลับใต้เตียงคนสอนพิณด้านคนสอนพิณหลบไปกบดานที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมีมือขวาของวินอ๋องคอยให้ความช่วยเหลือฝ่าบาทและวินอ๋องไปถึงที่จวนฉีอ๋องมือขวาของพระเอกอ้างพระเอกเปลี่ยนชุดอยู่เลยไม่ได้ออกมาต้อนรับวินอ๋องเห็นฝ่าบาทตั้งใจประวิงเวลาช่วยพระเอกคงรู้อยู่แก่ใจว่าพระเอกไม่ได้อยู่ในจวนแล้วหันไปถามมือขวาพระเอกฉีอ๋องคงไม่ได้อยู่ในจวนสิท่าพร้อมกับชักนำฝ่าบาทในเมื่อฉีอ๋องขัดราชโองการให้กักตัวสำนึกผิดในจวนแต่ละเลยคำสั่งออกไปข้างนอกโดยพลการและขอฝ่าบาทให้ลงโทษฉีอ๋องอย่างหนักฐานลบหลู่เบื้องสูงพระเอกปรากฏตัวพอดีพอรู้จากฝ่าบาทว่าเสด็จอาชวนมาเยี่ยมพอได้ยินว่าตนนั้นป่วยเลยหันไปถามเสด็จอาไปเอาข่าวเท็จมาจากไหนเสด็จอาหน้าชาตีเนียนบอกว่าบ่าวรับใช้บอกมาสงสัยหูเพี้ยนได้ยินมาผิดขณะเดียวกันนายเอกมาที่จวนฉีอ๋องทูลฝ่าบาทว่าฉีอ๋องไม่มีความผิดนางสืบมาอย่างละเอียดแล้วฆาตกรตัวจริงที่วางยาองค์หญิงคือนักดีดพิณที่แฝงตัวมาในคณะทูตเป่ยหลงแต่ตอนนี้นางหนีไปแล้วหน่วยหมิงจึงกำลังประกาศจับแต่นายเอกยังมีหลักฐานอีกอย่างซึ่งพบในห้องนักดีดพิณเป็นเอกสารรับรองคณะทูตที่มีตาประทับของกรมพิธีการอยู่คนในราชสำนักที่มีเอกสารฉบับนี้คงมีไม่กี่คนเลยขอให้ฝ่าบาทตรวจสอบดูเอกสารของคนที่มีในมือว่าเอกสารของใครทำเลียนแบบขึ้นฝ่าบาทจึงเรียกคนที่เกี่ยวข้องมาพิสูจน์ซึ่งมีอยู่ห้าคนคือเสด็จอาฉีอ๋องแต่เท้าเลยและคุณนางอีกสองคนจากการตรวจสอบของนางเอกด้วยสายตาที่แหลมคมจึงระบุได้ว่าเอกสารแต่ละฉบับเป็นของใครแต่มีอยู่ฉบับเดียวต่างจากชาวบ้านเขาคือของใต้เท้าเลยเจิงใต้เท้าเลยใส่ความนางเอกคงหมายจะแก้แค้นตนที่ตนเปิดเผยความลับนางถึงมากล่าวหากันแบบนี้นางเอกทวงกลับด้วยหลักฐานน้ำหมึกบนเอกสารยังแห้งไม่สนิทดูก็รู้ว่าเพิ่งทำเลียนแบบวันนี้ใต้เท้าเลยยังปากแข็งนางเอกเลยให้ดูที่กระดาษเสนาบดีเซินบอกเอกสารที่ทุกคนได้ทำจากกระดาษไคฮวาปังนายเอกเลยถามใต้เท้าเลยทำไมมีแต่เอกสารของท่านทำจากกระดาษไคฮวาเสนาบดีเซินเสนอให้ทดสอบด้วยน้ำก็รู้แล้วกระดาษไคฮวาปังจะดูดซับน้ำสุดท้ายใต้เท้าเลยจนมุมมีเพียงเอกสารของใต้เท้าเลยที่ไม่ดูดซับน้ำฝ่าบาทเลยตัดสินโทษใต้เท้าเลยโทษฐานวางแผนวางยาองค์หญิงอินซวนทำให้สองแคว้นแตกคอกันใต้เท้าเลยเหลือบมองอินอ๋องก็รู้ชะตากรรมตัวเองว่าต้องกลายเป็นแพะอินอ๋องไม่มีท่าทีจะช่วยตนเลยชักดาบของทหารส่วนพระองค์บอกว่าตนโดนใส่ร้ายวินอ๋องตัดใจทิ้งเบี้ยในมือรีบชิงปิดปากใต้เท้าเลยซะก่อนจะโดนสาวมาถึงตนแล้วอ้างว่าคุณนางผู้นี้กล้าชักดาบต่อหน้าพระพักตร์ทอดกบฏสมควรตายมือขวาของวินอ๋องมาแจ้งข่าวช่วยคนดีดพิณไว้ได้แล้วไม่งั้นคงเสียคนในมือไปมากกว่านี้วินอ๋องถามหาคนที่ให้ไปสืบดูมือขวาพบร่องรอยบ้างแล้วคนคนนั้นซ่อนตัวอยู่ในราชสำนักวินอ๋องจึงให้คนไปตามหาตัวคนคนนั้นมาให้ได้โดยด่วนนางเอกและพระเอกปรึกษากันเหลือเพียงยาตัวสุดท้ายยังไม่รู้เบาะแสว่าคือตัวยาอะไร นายเอกนึกสงสัยเหตุใดคนดีดพิณถึงต้องเลือกลงมือวางยาพิษองค์หญิงในวันจัดงานเลี้ยงทั้งที่คนดีดพิณก็อยู่ใกล้ชิดองค์หญิงมานานพระเอกฉุกคิดได้เพราะคนร้ายคงรู้จักเอกสารมาสักพักแล้วว่าพระเอกต้องต้อนรับคณะทูตตอนชินอ๋องขออภิเษกเพื่อเชื่อมสัมพันธ์ที่ท้องพระโรงพวกคนร้ายได้คิดวางหมากไว้ก่อนแล้วให้พระเอกติดกับเดินตามเกมเพื่อให้เกิดเหตุที่จวนฉีอ๋องแล้วยัดข้อหาวางยาองค์หญิงใส่ร้ายพระเอกให้ดิ้นไม่หลุดพระเอกคาดเดาบางทียาพิษตัวสุดท้ายอาจอยู่ที่งานเลี้ยงในจวนซึ่งน่าจะเป็นอาหารที่จวนพระเอกปรุงขึ้นให้คณะทูตเป่ยหลงจึงไปบอกหรูซวงหรูซวงเริ่มทดสอบอาหารสามอย่างตามที่พระเอกบอกตนสำเร็จแต่ยาแก้พิษรักษาองค์หญิงอินซวนทันเวลาองค์หญิงทราบจากสาวใช้ผู้บัญชาการฟู่เฝ้าองค์หญิงทั้งวันทั้งคืนไม่ไปไหนองค์หญิงเลยเรียกมาขอบคุณทางสำนักบัณฑิตออกประกาศจากคำร้องของประชาชนฝ่าบาทอนุญาตให้ผลักดันสตรีเข้ารับราชการเป็นขุนนางได้ขณะที่นายเอกก็ได้รับแต่งตั้งเป็นขุนนางหญิงอย่างเป็นทางการวันนี้เช่นกันนายเอกเข้าหน่วยหมิงจิ้งอย่างสง่าผ่าเผยในฐานะขุนนางหญิงหัวหน้าหน่วยเห็นนายเอกอยากดูคดีลับในห้องเก็บข้อมูลในเมื่อนายเอกสอบผ่านได้เลื่อนขั้นจึงมอบกุญแจให้นายเอกตรวจดูแฟ้มคดีลับของเผ่าไปเหลียงพบว่าลายมือคล้ายแต่ดูดีๆไม่ใช่ลายมือพ่อของนางแน่ในเอกสารยังระบุชื่อเหลยเจิงแต่เท้าเหลยที่โดนอินอ่องฆ่าปิดปากว่าเป็นคนจัดการคดีเผ่าไปเหลียงขณะเดียวกันรองหัวหน้าหลัวนำบันทึกสรุปคดีเหลยเจิงมาให้นางเอกหัวหน้าหน่วยมอบหมายให้เขาทำช่วงที่นางยังรักษาตัวอยู่ก่อนไปยังได้มอบรูปรอยประทับของนักโทษที่นางเอกตามหาให้ซึ่งบนตัวเหลยเจิงก็พบรอยประทับแบบนี้เช่นกันตัดภาพไปที่องค์หญิงให้ผู้บัญชาการฟู่ลืมความรักในอดีตแล้วเริ่มต้นความรักครั้งใหม่แต่ผู้บัญชาการฟู่บอกปัดด้านชินอ๋องนัดทานข้าวกับพระเอกเพื่อกล่าวขอบคุณที่หาตัวคนวางยาพิษน้องสาวของเขาอย่างเหลยเจิงพบขณะที่พระเอกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหาทางให้ชินอ๋องยกเลิกการมั่นถึงตอนนี้ตนจะเป็นอ๋องว่างงานแต่ไม่ว่ายังมีคนคอยปองร้ายไม่จบไม่สิ้นแต่พอคิดคิดดูแล้วได้แต่งกับองค์หญิงตัวเขาก็จะได้อำนาจจากทางเป่ยหลงช่วยหนุนอีกแรงพวกนั้นคงไม่กล้าลงมือกับเขาอีกชินอ๋องเริ่มชักไม่แน่ใจขืนให้พระเอกแต่งกับน้องสาวของตนจริงคงมีอันตรายรอบด้านเลยไปบอกน้องสาวชีอ๋องคนนี้ไม่ค่อยดีอย่างที่คิดเป็นอ๋องว่างงานไร้อำนาจแถมมีคนจ้องเอาชีวิตน้องสาวได้ยินก็เข้าทางรีบให้พี่ชายถอนมั่นโดยด่วนนางก็ไม่ได้อยากแต่งกับชีอ๋องและไม่ต้องเลือกคู่ให้นางอีกเพราะเจอคนที่ชอบแล้วแล้วขอให้พี่ชายตามไปถอนมั่นกับฝ่าบาทให้ขอร้องฝ่าบาทให้ช่วยนางเรื่องหนึ่งวันต่อมาชินอ๋องเข้าพบฝ่าบาทเรื่องสัญญาสองแคว้นที่ตกลงกันเรียบร้อยดีแล้ววันนี้เขาจะกลับไปโรงทันทีแล้วขอให้ฝ่าบาทยกเลิกการหมั้นแล้วหาเหตุผลมาอ้างพระเอกทำทีเสียดายที่ไม่มีวาสนาต่อกันกับองค์หญิงส่วนฝ่าบาทยอมยกเลิกงานมั่นให้ทันทีก่อนกลับชินอ๋องขอร้องเรื่องหนึ่งกับฝ่าบาทฝ่าบาทเลยออกราชโองการผู้บัญชาการฟู่อารักขาองค์หญิงอย่างดีจึงอนุญาตให้กลับเข้ารับตำแหน่งเดิมขณะผู้บัญชาการฟู่รอส่งคณะทูตเป่ยหลงกลับแคว้นจึงรู้ว่าที่เขาได้กลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมเป็นเพราะองค์หญิงช่วยองค์หญิงมอบพวกกระบี่ที่นางทำเองกับมือให้ผู้บัญชาการฟู่เพื่อแสดงความในใจและบอกลาพระเอกกล่าวบอกข่าวนางเอกชินอ๋องถอนมั่นแล้วแต่นางเอกกำลังตรวจสอบเตรียมยึดทรัพย์สินที่จวนตระกูลเลยเขาเลยตามนางไปที่นั่นตัดภาพไปที่จวนตระกูลเลยนางเอกพบกลไกเข้าห้องลับโดยบังเอิญจึงเข้าไปตรวจสอบแต่พระเอกดันโผล่มา นายเอกตกใจหงายหลังพระเอกประคองนางไว้แต่กลับล้มไปทั้งคู่ ทั้งสองติดแหงกอยู่ใต้ชั้นวางของที่ล้มลงมา พระเอกเลยถือโอกาสบอกเขาถูกยกเลิกงานหมั้นแล้วนายเอกก็ดีใจจนลืมตัว ระหว่างโดนพระเอกแซวก็เผลอทำพระเอกเจ็บตัวไปหลายรอบ หลังจากทั้งสองหาทางออกมาจากใต้ชั้นวางของได้แล้ว ก็เริ่มจูบกัน ตัดภาพมาที่หรูซวง หลังจากนางทดสอบยารักษาองค์หญิงสำเร็จ ก็รู้ใจตัวเองขึ้นมาว่าชอบประมุขน้อย ประมุขน้อยเห็นว่าตัวเขาและนางใจตรงกัน จึงใช้โอกาสนี้สารภาพรัก ด้านนางเอกและพระเอกออกจากจวนตระกูลเหลยไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่หน่วยหมิงจิ้งคิดว่านางเอกกลับไปตั้งแต่ช่วงเย็นแล้ว จึงลงกลอนประตูไว้ ทั้งสองออกไปไม่ได้เลยต้องค้างคืนที่นั่น พระเอกหาหนังสือมากั้นระหว่างเขากับนาง นางจะได้นอนอย่างสบายใจ แต่นางเอกเอาออก นางเชื่อใจพระเอกไม่ทำอะไรนาง เช้าวันต่อมานางเอกค้นหาข้อมูลต่อเพื่อสาวถึงคนอยู่เบื้องหลังโยนความผิดใส่ร้ายพระเอก ก็เจอเอกสารฉบับหนึ่งที่เหลียงเฟิง เสนาบดีกรมทหารคนก่อนส่งให้เหลยเจิง ขอให้ช่วยเลื่อนขั้นให้เหลียงเฉิงลูกชายของเขา ในเมื่อเป็นแบบนี้เขาอาจปิดปากไม่ยอมพูดเรื่องปีก่อนแถมยังอ้างเรื่องนี้เกี่ยวกับความมั่นคงของราชสำนักพระเอกเห็นว่าเหลียงเฟิงรับผิดชอบกองหนุนศึกของกูในตอนนั้น ส่วนนางเอกเห็นว่าเหลยเจิงทำคดีเผาไปเหลียง ทั้งสองจึงตัดสินใจไปหาเหลียงเฟิงเพื่อหาความจริง วินอ๋องทราบจากมือขวา หน่วยหมิงจิ้งปิดคดีเหลยเจิงไปแล้ว ตอนนี้เซี่ยวเหยียนจือพระเอกกำลังออกนอกเมืองไปกับนางเอก นางแล้วรองหัวหน้าหลิวลาพักสามวัน พระเอกว่างงานเลยตามพวกเขาไปด้วย แต่วินอ๋องไม่วางใจ พระเอกทำตัวว่างงานทีไร วินอ๋องเจอเรื่องซวยทุกที เลยสั่งมือขวาคอยระวังตัว แต่ก็ให้ทำนิ่งไว้หลอกให้พวกนั้นตายใจ ขณะเดียวกันก็ยังสงสัยนางเอกอยู่ ที่ปลอมเป็นชายเข้าหน่วยหมิงจิ้งพยายามเข้าหาพระเอก เลยสั่งให้ไปสืบประวัตินางมาให้ละเอียดกว่านี้ ตัดภาพไปที่พระเอกและเหล่าสหายไปถึงชานเมืองหลวง พระเอกทำทีมาคารวะพี่ใหญ่จาง ซึ่งก็คือเหลียงเฟิง หรือแม่ทัพจางอี้หา จากนั้นค่อยถือโอกาสคุยเรื่องเก่าๆกับท่านเหลียงเฟิง แต่กลับเจอพี่สะใภ้ซึ่งก็คือลูกสาวของเหลียงเฟิงกำลังจัดงานศพให้พ่ออยู่นายเอกถามจางฮูหยินเหตุใดพ่อนางจึงเสียชีวิตจึงรู้ว่า พ่อของจางฮูหยินล้มกระแทกมุมโต๊ะไม่ฟื้นมาอีกเลยนายเอกจึงขอดูที่เกิดเหตุพบว่าโต๊ะที่เกิดเหตุพบรอยเลือดกระจายตัว และที่ชั้นวางของข้างๆยังพบปีเสียมีรอยเลือดติดอยู่ การตายของพ่อจางฮูหยินไม่ได้ง่ายดายอย่างที่เห็น หากพ่อนางลื่นล้มหน้าผากกระแทกมุมโต๊ะจริง ปีเสียตัวนี้ทำไมมีรอยเลือดอยู่ เลยสอบถามเพิ่มเติม พ่อจางฮูหยินลื่นล้มยังไงและเสียชีวิตเวลาไหน จางฮูหยินได้แต่ส่ายหน้าไม่รู้ นางรู้ตอนบ่าวมาบอก ตอนนั้นพ่อนางถูกหามไปบนเตียงแล้ว คนที่พบคนแรกคือพ่อบ้าน จางฮูหยินทำตัวดูมีพิรุธ แต่ขณะเดียวกันเหลียงเฉิงพี่ชายนางกลับมาที่จวนพอดี เลยให้พ่อบ้านดูแลแขกไปก่อนนายเอกจึงสอบถามพ่อบ้านท่านเหลียงเสียชีวิตตอนไหนได้ความว่า เมื่อวานก่อนฟ้าสางพ่อบ้านลุกไปเข้าห้องน้ำ เห็นไฟห้องหนังสือเปิดอยู่ พอแวะไปดูก็เห็นนายท่านล้มอยู่ที่พื้นเสียชีวิตแล้ว และไม่พบเห็นใครบริเวณนั้น ส่วนคนในจวนก็หลับหมด พระเอกแปลกใจท่านเหลียงเพิ่งเกิดเรื่องเมื่อวาน เมืองหลวงอยู่ห่างจากที่นี่ อย่างน้อยต้องเดินทางสองวันถึงจะถึง แต่ทำไมได้เท้าเหลียงเหลียงเฉิง ลูกชายท่านเหลียงถึงกลับมาไวเยี่ยงนี้ จึงรู้จักพ่อบ้านตระกูลเหลียง แต่เท้าเหลียงลาหยุดก่อนหน้านั้นแล้วเพื่อจะกลับมาฉลองวันเกิดให้ท่านเหลียง แต่กลับกลายต้องมาจัดงานศพแทนนายเอกจึงลองไปพูดคุยกับเท้าเหลียงดูซะหน่อย แต่เท้าเหลียงเหลียงเฉิงคุกเข่าร่ำไห้เคารพศพพ่อ แต่รูซวงเห็นก็คิดดูปลอมเกินนายเอกเอ่ยปากขอตรวจสอบศพพ่อแต่เท้าเหลียง แต่เท้าเหลียงไม่สบอารมณ์ลองก็ตอกแล้วจะฝังในไม่กี่วัน ไม่ยินยอมให้มารบกวนนางเอกรีบบอก นางสงสัยว่าพ่อของแต่เท้าเหลียงจะโดนสังหาร ไม่ใช่อุบัติเหตุดังที่เข้าใจ อาวุธที่ใช้ก็น่าจะเป็นปี่เซียะในห้องหนังสือ และมีหลายจุดน่าสงสัย แต่เท้าเหลียงยืนยันเช่นเดิมพ่อของเขาลื่นล้มหน้าผากขวากระแทกโต๊ะเสียเลือดมากจริง และตอนนี้เขาในฐานะลูกชายเพียงอยากฝังท่านพ่อให้เร็วที่สุดนางเอกได้ยินแต่เท้าเหลียงพูดเช่นนั้นก็ยังอยากสืบหาความจริง แต่เท้าเหลียงไม่พอใจจึงวานฉีอ๋องช่วยปรามนางเอกอย่าดื้อดึงทำตามใจ แต่หากยังดึงดันจะตรวจสอบให้ได้ก็ข้ามศพเขาไปก่อน พระเอกจึงรอมชอมยอมทำตามที่ใต้เท้าเหลียงขอ แล้วส่งซิกบอกนางเอกให้หยุดพอแค่นี้ ขณะเดียวกันพระเอกขอของอย่างหนึ่งในจวนใต้เท้าเหลียงพระเห็นแล้วรู้สึกชอบมาก นั่นก็คือปี่เซียะ ขณะแก๊งพระเอกออกจากจวนตระกูลเหลียงได้พบกับม้าตัวหนึ่งที่ใต้เท้าเหลียงใช้เดินทางกลับมาผูกอยู่หน้าจวน ขณะเดียวกันนางเอกมองดูที่เกือกม้า หลังจากแก๊งแพร่กลับถึงที่พักก็ต่างพากันคาดเดา แต่เท้าเหลียงดูร้อนตัวเป็นไปได้ว่าเป็นฆาตกร หรูซวงถามนางเอกว่าแต่รู้ได้ไง รอยเลือดที่ปี่เซียะเป็นเลือดของท่านเหลียงที่กระแทกกับหัว แต่ไม่ใช่รอยเลือดที่กระเด็นตอนหัวไปกระแทกมุมโต๊ะนางเอกจึงวานให้พ่อบ้านน้อยหาไส้แกะล้างแล้วสักสองสามอันมาให้